สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ อาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ไฟที่บ้านดับครับ ไฟดับก็บรรยากาศจะมืดนิดนึงนะครับผม ใครไฟดับอยู่คนเดียว ระวังให้ดีนะครับ <laughs> ก็วังเวงหน่อย ตอนนี้ผมใช้แสงจากคอมพิวเตอร์นะครับ ในการส่องให้เห็นหน้านิดหน่อย ตอนนี้มืดมากครับทุกคน ผมคิดว่าหลายๆคนนั้น ก็เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับไฟดับ ถ้าไฟดับแล้วนั้นก็จะมีบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับทุกคน เฮ้ยไม่อยากพูดเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> มโนเวงครับมโนเวง แล้วเจ้าลูกชายผมไปอยู่ไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมไปตามหาเจ้าลูกชายผมก่อนนะครับโอ้ หน้าบ้านก็มืดตื้อเลยครับ แล้วที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับผม ผมว่าจะอยู่ในรถแน่เลย จุกรู ไปเข้าบ้านลูก
ร้อน
ฮะ
ร้อน
เข้าไปดิ
เงา
ลุง
เงาปิดประตูยุงเข้า
ทำไมอ่ะ ไม่ร้อนไงอยู่ในรถอ่ะ
สบายกว่าอยู่บ้าน
ฮะ โอ้โห ดูครับทุกคนไฟดับมันมาอยู่ในรถแล้วหายใจออกไงเนี่ย
เปิดกระจกไว้
หายใจออกเหรอ
เปิดกระจกไว้
เออเอาไม่เข้าพอเข้าบ้านแล้ว เอ้ยมึงอย่าหอนนะเว้ย อย่าหอนนะเว้ย ไฟดับมันมืดอย่างเงี้ยห้ามหอนนะ กูเสียว เข้าใจไหม นี่ครับหมาตาแดงครับทุกคน หมาตาแดง หมาตาแดง โอ้โห ด่างวันนี้ด่าง โอ้หมาตาแดงครับ น่ากลัวทุกคน ดูดิ มึงอย่าหอนนะ ถ้าหอนนี้กูทุบหัวนะ รู้เปล่า ห้ามหอนช่วงนี้ห้ามหอนไฟดับ เข้ามาในบ้านแล้วก็รู้สึกร้อนครับ แอร์ก็ไม่ได้เปิดอือหือ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็ยังไม่ได้กินเลยครับ มีลูกชิ้นก็ยังไม่ได้กินเลย โอ้โหครับ โหดีครับทุกคน ไฟดับมืดตึ๊บเลยครับผมขับรถมา จากนอกเข้ามามืดทั้งหลายเลยครับ อือหือ โหระดับนี้สักหนึ่ง หนึ่ง อ่าหนึ่งอาทิตย์นะ โอ้โหบ้าตายแน่ ดับมืดมืดสนิท ดูหลังบ้านกันทุกคน โอ้โหครับ หลังบ้านก็ มืดตึ๊บ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้แสงไฟ อันนี้เป็นไฟ เอ่อเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะ นู่นครับเห็นไฟโซลาร์เซลล์ ตามเสา เข้าไปทาง บ้านหลังอื่นนะครับดูครับมืดตึ๊บเลย ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ไฟจะมานะครับทุกคนสำหรับไฟดับอย่างนี้นะครับเรามาเล่าเรื่องผีดีไหมครับทุกคนใครอยากฟังเรื่องผีบ้าง ดูครับข้างหลังจะมีอะไรโผล่มาหาผมหรือเปล่า ข้างหลังมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเคทุกคน ก็อยู่กับความมืดไปครับตอนนี้ข้างบ้านเขาก็ ไม่มีใครอยู่เลยครับผม มีผมอยู่และไอ้เจ้าลูกชายผมสองคนเอง ข้างๆบ้านนั้นก็เขาไปทำงานกันไปธุระกันหมดเลยครับ เหลือผมอยู่คนเดียวไอ้ลูกชายผมผมเพิ่งกลับขับรถกลับมาเมื่อสักครู่นี้ ก็เจอไฟดับทั้งหลายเลยครับ โหน่ากลัวมากครับทางเข้าบ้านมาไฟดับแบบมืดมากครับ
Two hours later.
นั่นแน่โอ้โหครับหลังจากที่ไฟดับมาเป็นระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ไฟก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้ผมไม่ไม่ต้องอยู่กับความมืดอีกแล้วเห็นไหม อือหืออยู่ความมืดมานานครับทุกคน อ้ายค่อยชั่วหน่อย ไม่กลัวผีแล้ว <laughs> ไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้ไฟมาแล้วแสงสว่างจ้าเลยครับทุกคน โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมพอดีว่าไฟดับครับมาทำคอนเทนต์ให้ดู ว่าไฟดับใช้ชีวิตตอนไฟดับเป็นยังไงบ้างมันน่ากลัวแค่ไหน เอาไว้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ